สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำ Pick a Card กันนะคะ มาดูว่า ค่ำคืนนี้ ใครฝากไพ่มาบอกคิดถึงคุณ เขาคนนั้นเป็นใครคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ มาดูว่า ค่ำคืนนี้ ใครฝากมาบอกว่าคิดถึงคุณ เขาคนนั้นเป็นใครมีใครฝากมาบอกคิดถึงคุณไหม เขาคนนั้นเป็นใคร ผู้อ่าน กองไพ่จะทำกองไพ่3กองนะคะ กองที่1กองที่2และกองที่3นะคะกองที่1กองที่2และกองที่3ตั้งจิตอธิษฐานนะคะว่าคุณจะเลือกกองไพ่ไหน มีใครมาบอกคิดถึงคุณ เขาคนนั้นเป็นใคร ผู้อ่านขออนุญาตเปิดไพ่กองไพ่ที่1นะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร Three of Pentacles คนที่เคย มีปัญหากับคุณในเรื่องของครอบครัวอาจจะไม่ใช่การมีปัญหา แต่เขามีการพูดคุยถึงคุณกับเพื่อนกับญาติพี่น้อง พลังงานนี้อาจจะไม่ใช่แค่บุคคล2บุคคล อาจจะเป็น3บุคคลในสถานการณ์ของคุณ เขามีการปรึกษาญาติพี่น้องในเรื่องราวของคุณความเป็นไป ว่าคุณกับเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป ใครที่เลือกกองไพ่นี้ คุณมีพลังงานแบบนี้หรือเปล่าคะ คนที่อยู่ในสถานการณ์ที่ ตัวเขาเอง ยังตัดสินใจไม่ได้ มีคุณอยู่ในใจแต่ว่า เหมือนเขากำลังพูดคุยกับครอบครัวของเขา อาจจะมีการพูดคุยเรื่องของการแต่งงานมั่นหมายก็ได้ นี่คือพลังงานของท่านที่เลือกกองไพ่ที่หนึ่งนะคะ มาดูว่า ท่านที่เลือกกองไพ่ที่สอง The Death เป็นพลังงานของ คนที่จบกันไปแล้วในความสัมพันธ์ ผู้อ่านไม่ทราบว่าคุณกับเขามีปัญหาเรื่องอะไรกัน มีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นทำให้คุณกับเขาต้องแยกทาง ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายตัดจบเขาหรือเขาตัดจบคุณ แต่เขายังรักและคิดถึงคุณมาก เขาอาจจะไม่ได้อยากจบในความสัมพันธ์นี้ แต่มันจำเป็นต้องจบ แต่เขา ยังคิดถึงคุณมาก นี่คือ พลังงานของท่านที่เลือกกองไพ่ที่สองนะคะ คนที่จบกันไปแล้ว เขายังรักและคิดถึงคุณนะคะ ท่านที่เลือกกองไพ่ที่สาม King of Cup คนที่ มีรักดีๆ คนคนนี้ มีรักที่มั่นคงกับคุณมาก มากมาก มีทั้งรักที่มั่นคงและอยากให้คุณมีความสุขในอนาคตด้วย อยากสร้างอนาคต เขาเป็นคนขยันและทุ่มเทมากๆ เป็นคนมีอายุ เป็นคนมุ่งมั่นในการทำงาน บางทีอาจจะมีความห่างเหินคุณบ้าง เพราะเขาขยัน ตั้งใจทำงานมากๆ เขาอยากให้คุณมีความสุข มีอนาคตที่ดี มีความมั่นคงที่ดี และเขาคนนี้มีรักที่มั่นคงมากๆด้วย สิ่งที่เขาทำน่ะเพื่อคุณทั้งนั้นเลย อยากให้คุณมีความสุข นี่คือพลังงานของท่านที่เลือกกองไพ่ที่3นะคะ เขาฝากมาบอกคิดถึงคุณ นี่คือพลังงาน ของคนที่ฝากมาบอก คิดถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเจอพลังงานแบบไหน ทุกคนอยากมีรักที่ดี แต่บางที มันก็เป็นพรหมลิขิต บางคนรักมากแค่ไหนก็ต้องจาก แต่ไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์แบบไหน ขอให้รักตัวเองมากๆนะคะ มีความอดทนและเข้มแข็ง พรุ่งนี้อาจจะเป็นรักที่ดี เจอคนที่ดีสำหรับคุณก็ได้ ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ สวัสดีค่ะ